สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ วันนี้จะมาพามาไหว้ พระพุทธศรีศากยมุจรินครับ พระพุทธศรีศากยมุจรินโทนะครับ วัดป่าบ้านดงเสียดนะครับ ที่วัดป่าบ้านดงเสียดครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง แม่พระเจ้าธรณีก็มีครับ สวยงามครับ โอ้ดูนะฮะน้ำตกนะครับนี่ภูเขาครับ ขออนุญาตเจ้าสถานที่เด้อ อันนี้ต้นพยุงนะครับตอนนี้ต้นพยุงข้างหลังได้เป็นต้นยอป่าครับ คนในน้ำนี่มีเลี้ยงปลาด้วยนะครับนี่ มีกล้วยไม้สีชมพูสีม่วงเลยครับแม่เจ้าธรณีอยู่กลางน้ำครับ กล้วยไม้ครับไม้ครับ <coughs> อันนี้ครับพญามุจรินครับนี่ พญานาคตัวนึงครับนี่พญามุจรินครับนี่ สวยงามมากครับ พี่น้อง นี่ครับ ร้านพาหนะของผมนะครับ พาหนะของผมครับ ดูพาหนะของผมนะครับ มาผมครับนี่มาผมครับ พาหนะประจำตำแหน่งผมครับ ไม่เหมือนใครครับ <laughs> อากาศนะครับมาดูครับ วัดชื่อวัดจะดูนะชื่อวัดนะครับ อันนี้จันผาหรือจันแดงครับ ทองอุไร นี่ก็ยอป่าครับนกยูงครับรูปปั้นนกยูง ข้างหน้าก็มีสวนยางนะครับ วัดป่าเว วัดป่าเว วัดป่าเวรุวนารามบ้านดงเสียดนะครับ บรรยากาศนะครับ ต้นไม้ นี่คือต้นทองอุไรครับ นี่ว่านนกคุ่มนะครับนี่ ว่านนกคุ่มครับสวยครับว่านนกคุ่มหมดดอกเลยครับ ว่านนกคุ่ม นกครุมนกครุม พามาดูขนดนะครับ พญามุจรินนะครับ เอออันนี้เป็นอ่างเลี้ยงปลานะครับ ดูสวยงามครับเห็นไหมครับ เห็นหางเลยครับหางท่านมา หางท่านมาแล้วครับ โอ้ ก็โปยเซียนครับ รากไม้เก่าๆโบราณนะครับ นี่นะครับ ดูท่านครับ โอ้โหสวยงามมากครับ ดูครับนี่สวยไหมครับ พระพุทธศรีศากยะมุจรินโทครับ พระพุทธศรีศากยะ มุจรินโทครับวัดป่าเวรุวนาราม บ้านดงเสียดครับ อันนี้ต้นเลื่อมนะครับอยู่ข้างหลังนะต้นเลื่อม มักเหลี่ยมมักเหลี่ยมครับปานิสัน โอ้ดูครับพี่น้องเนาะเห็นไหม ไอ้ดอก สมุนไพรยานางแดงนะครับเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู ครับยานางแดงครับ ดอก สมุนไพรยานางแดงครับ ต้มบำรุงร่างกายครับ การบำรุงกำลังครับโอ้ที่สักนะครับ สักก็มีต้นสารครับข้างหน้า สักนะครับ ต้นสารครับ นี่พญานาคครับก็เป็นพญานาคนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบผมคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพ่อสมชายคุณศรีด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับผม